สวัสดีครับก็อยู่กับในช่องไอ้บ้าแพรวานะคะวันนี้วาเพิ่งคิดคอนเทนต์ได้ว่าเราดูคลิปอะไรก็ได้
ใครอะเมื่อกี้เห็นเราแบบนะ
เนี่ยดูคลิปตรงนี้
เมื่อกี้หนูเดินอยู่กับพี่จ๊ะ
หรือวินนี่วะ
โอ๊ยปวดท้องอ่ะทุกคน
อ้าวเป็นไรอะวินนี่
ไม่รู้เหมือนกันนะหนูว่า ต้องรีบๆแบบรีบๆเฉลยเหอะจะได้จบเกม
พี่นี่มันเป็นเพราะว่าอาถรรพ์หรือเปล่าคือพี่เฟิร์นไม่ได้เป็นพี่อ๋องไม่ได้เป็นพี่จักไม่ได้เป็นพี่พึกไม่ได้เป็นพี่วินนี่ป่วยปวดท้องก็ไม่ได้เป็นอยู่แล้วพี่เจนก็บอกไม่ได้เป็นพี่เอสก็บอกว่าไม่ได้เป็น
มันดีไปไหมอะทุกคน
นี่คือไม่มี impostor อยู่ในกลุ่มนี้แล้วมีคนฆ่าได้ยังไงอะ
เข้าได้แล้วถูกไหม
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ครับร้อยแปดล้านไม่ยอมกลับบ้านทำไมเพราะอะไร
ยังรอ
เพราะอะไรที่มันมืดแล้วเนี่ยดูดิ เราทำงานกันนะฮะ มาหาที่พึ่งเนี่ย
อ้าวใครเล่นอีก
แล้วจะทำยังไง
ใครเล่นอีก
เดี๋ยวดูก่อนว่ามีใครมาบ้างนะ ไม่มีใครสนใจพี่เลยครับ
แบบน้ำมันดับ ดูคลิปนี้ก่อน
พี่เจนนะฮะ มีพี่จั๊กมีพี่เฟิร์นพี่เอสพี่พึกพี่วินนี่พี่ออมเฮ้ยไม่มีใครคุยกับพี่เลย รู้ไหมทำไม เขาเล่นเกมนี้อยู่
พี่ฟัง
มากเลยใช่ไหม
เอาเลยนะ
เอามองนะ
เอาเลยนะเอาเลยนะเอาเลยนะไม่มีใครหลุดแล้วนะ
เอางี้พี่ให้เล่นตามที่ออกเวลาลูกแล้วน้อง
ได้ได้โอเค
ครับ พี่เจนก็ด้วย เราดูเขาเล่นเกมเลยแล้วกันครับ พี่จ๊าบจะตัวไหน
มันสนุกตรงไหนอะเกม Among Us อะเราก็เล่นนะแต่ว่า โดยตอนนี้เราไม่ค่อยได้เล่นแหละเพราะว่าเบื่อ
ที่เรียนเล่นกันไหมเพื่อนๆเล่นกันหรือเปล่าร้อยแบบไลค์เขาเล่นกันโอ้โหตั้งหน้าตั้งตากันเลยหลายๆคนนะที่ไม่ได้พูดคำหยาบนะเขาเรียกว่าอันนี้มันคือเกมแข่งจริงมากพี่ จริงใช่ไหมฮะ นี่ครับโอ้โหไปแล้วฮะไปแล้วนะ นี่คือเขาห้ามพูดถึงขนาดนี้เหรอ จริงจังจังวะ เกิดอะไรขึ้น
มีคนตายครับมีคนตายต้อง report
อ่ะดับ
ลูซี่ตายครับ
ตอนนี้ถึงเวลา
ใครตายอ่ะหนู อ้าวเอสตายเหรอ
ผมว่า
สีเขียว จริงจังอย่างนี้หรือเปล่าครับ ถ้าจริงจังนะครับโอดหน่อยครับว่าจริงจังครับพี่อิงจริงจังครับพี่อิงโอ้โห
แค่นี้ก่อนจะดีกว่านะ
จอใหญ่
แล้วก็ฝากช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ ระหว่างนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามแพรวามานะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ฝากกด ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ไปกดติดตามในช่องประภาพินสุสติสุสติก็ได้หรือจะพิมพ์ว่าไอ้บ้าแพรวา แล้วก็กดติดตาม กด subscribe ให้ได้เรียบร้อยแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ คอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันได้มาเลยนะจ๊ะ ตอนนี้คือแบบ ไอขอตัวไปเรียนออนไลน์ก่อน แต่ตอนเนี้ยคือฉันก็ต้องมาโหลดคลิปนี้เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ยเป็นคลิปที่2ต่อจากคลิปเมื่อกี้ที่ว่าการเรียนออนไลน์เนาะ วันนี้คือวัน Hi Day with me ของแพรวานะจ๊ะบ๊ายบาย